พี่น้อง ผอ.เลดี้เลาโพสต์ว่ารถบ้านในตำนานกับถุงยางอนามัยพะนะ จั่งซี้ก็มีติพี่น้อง ส่ำพอ ส่ำพอ ส่ำพอหน้าผัวก็บ่อยากเบิ่ง ส่ำพอผัวบ่อยากเบิ่งฮอดหน้าก็ว่าอยู่คือสิเครียดสิขมคักแท้ เลาก็เจอมาหลายเนาะ ตาจ้อยของ อั่น ผอ.เลดี้น่ะแหม ป๊าด น่าสงสารตาจ้อย มีฮอดถุงยางอนามัยอยู่ในรถบ้าน ผัวก็บ่ได้ไปนำ เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย เอ้า แล้วแต่เวรแต่กรรมผู้ใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ ส่ายหัวอย่างเดียว วินหม่องหม่องเลย เจอคำนี้วินหม่องหม่องเลย